สวัสดีครับ บริษัท อาร์ ซี Trading ขอแนะนำอะไหล่ใช้สำหรับงานซ่อมอาปั๊มลม ซึ่งเรามีขายทั้งระบบมีใช้น้ำมันกับระบบ oil free วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไหล่สำหรับปั๊มลม oil free ก่อนนะครับ ก็อะไหล่ทั่วๆไปก็เช่น แหวนลูกสูบ เชือกสูบ ก้านสูบ ฝาสูบ บนฝาสูบล่าง ประเก็นเป็นต้นนะครับ การที่ท่านจะสั่งซื้อท่านต้องทราบก่อนว่าชิ้นส่วนของท่านเสียตรงไหน แล้วก็ก่อนซื้อต้องทำการวัดขนาดเปรียบเทียบ โดยดูจาก รุ่นของปั๊มลมว่าเป็นขนาดกี่วัตต์ เพราะว่าขนาดมีตั้งแต่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ซึ่ง คุณสมบัติของชิ้นส่วนของแต่ละรุ่นจะแตกต่างกันอยู่นะครับ บางครั้งอ่ะ ขนาดเท่ากันจริงนะครับ ต่างกันต่างกันแค่ไม่ถึงหนึ่งมิลนะครับ มันก็มีผลจากการใช้งานนะครับ ความหนาก็จะไม่เท่ากันเป็นต้น ยกตัวอย่างสองตัวนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์กับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ เก้าร้อย วัตต์เป็นตัวเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ข้างนอกเท่ากัน มาดูมาดูก้านสูบก็รูปทรงก็จะแตกต่างกันอยู่ ทีนี้เรามาดูนะครับ เวลาซื้อเนี่ยเราจะซื้อ จะซื้อตัวแหวนลูกสูบที่เป็นแหวนหนังนี่ไปเปลี่ยนนะครับไอการวัดนะ ดูจากตรงนั้นตรงในหน้าเว็บแล้วก็วัดขนาด เทียบกับในหน้าเว็บนะครับ อาจจะต้องมีการกดนิดนึงนะครับ เพื่อดูขนาดที่แท้จริง แล้วก็วัดดูขนาดภายในนะครับว่า เท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ใส่ให้ดูนะครับ เป็นชุดชุดเดียวกันนะครับ เวลาเราใส่ไปสังเกตนะครับ มันจะมีเคลียร์แลนว่าง ช่องว่างนิดนึงเพราะอะไรอ่าเป็นชุดเดียวกัน แหวนที่ยังไม่ได้ใช้งานไม่ได้ประกอบมันจะต้องใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่ลงไปเสร็จเนี่ย แหวนตัวนี้มันจะการมีการบีบตัวห่อตัวขึ้นมาเป็นขอบนะครับ มันก็จะพอดีฟิตพอดีแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ก็ อ่า ตรงนี้นะครับ อันนี้พอดีเราไม่มีชุดข้างบนมาประกอบให้ดู เพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะทำการซื้อทุกชิ้นส่วนต้องทำการวัดขนาดมิติระยะของรูต่างๆ แล้วก็ดูในภาพว่าเขามีอะไรให้บ้าง อะไรชิ้นส่วนไหนมาเป็น มาเป็นชุดหรือว่ามาเป็นชิ้นเดียว ฝาสูบมีขนาดเท่าไหร่ ระยะรูเท่าไหร่ ประเก็นใส่ยังไงอ่ามันต้องพอดีนะครับ เห็นไหมครับนี่มันคนละรุ่นกันมันจะใส่กันไม่ได้นะครับ ดูทรงอ่ะนะครับ อ่าถ้า มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ แชทถามเข้ามาก่อนสั่งซื้อได้ก็มีทีมงานคอยแนะนำให้ท่านเลือกซื้อสินค้าได้ถูกตัว ครับสำคัญที่สุดคือการวัดขนาดนะครับ ขอบคุณครับ